มาฮอดจอถึงครับพี่น้องครับส่งสาวสองตัวเลยตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ นี่มาส่งอยู่ไสก็แม่บ้านยังแม่
มาจ้า
บ้านอาจสามารถตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ นี่ลงมาครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ ลงมาอีหลาลงมา คุณแม่เหมายกชุดเลยครับเช้านี้ครับ วันที่สิบแปดตุลาคมครับ ส่งเรียบร้อยครับ มาหอดจอดถึงครับ ลงมาอีหลาลงมา นี่งัวข้อเดียวกัน ไปไสไปน้ำกันสองตัวนี่ นี่เบิ้งครับ นอกจากนั้นคุณแม่ก็มีควายอยู่หลายตัว แต่บ่บ่เปิดราคาจักตัว
ขายไปแล้ววางหนึ่ง
แม่นบ่
บักทึกใหญ่ขายไปหาหมื่น
ตัวนี้เอามานำบ่าวนัดบ่นี่
งัวเบานัดแหละนี่มาผัดมาปัวเอาใส่บือ
อันนี้ บ่
ใส่บือมันอันนั้นเลยสมาปัวเอาใส่บือ
โอ้สะสะบือบวมติ ว่าบ่าวนัด
งัวเบานัด
ว่าพี่จาก็มี
งัวพี่จ้าอยู่ เอามัดไว้อยู่พุ่น
บ่ ไปอีหลาสิไปทางใดเอาไว้คอกใดหรือผูกไว้เดินก่อนก็ได้
เอามัด ผูกมัดเดินเนี่ยเอาเอางา
เออผูกโซ่ไว้เดินซะก่อน ปล่อยไปบ่บ่มีทางออกดอกอยู่นี่ <laughs> ล้อมไว้ดี พื้นที่คุณแม่กว้างแห้ง เหมาะสำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อันนี้ก็เพิ่งได้สองอาทิตย์นี่เพิ่นออก
โอ้ นี่บ่แม่เพิ่น
อันในคอกอันนี้หันงัวในคอก
โอ้ แม่เพิ่นครับพี่น้องครับโอ้โครงสร้างใหญ่แห้ง
มาอยู่น้ำได้ห้าหกปีแล้วได้
โอ้ ตัวนี้งัว
ลูกโตที่ห้าเลยนี่
งัวคอกงัวหลักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ลูกโตที่ห้าเลยลูก
ลูกตัวที่หาแม่คือจังเบิ่งบ่เฒ่าอยู่พี่น้องบุญเนี่ยสดๆเลย
ลูกหกแปดนี่
โอ้ ลูก เค เอฟ หกแปด นี่
คือตัวแม่ได้งัว
งัวของงัวรักคุณแม่
มันเข้าคอกผุนบ่ได้
แม่นบ่
น้ำมันนั่น เอาถมดินขึ้น
เมื่อนี้จัดส่งสองตัวครับ
สูงหลายแบบนี้มัน
จัดส่งสองตัว คุณแม่เมาหมดเลย คุณแม่คุณพ่อใจดีแห้งที่แรกว่าเสียวตัวเดียวเด้ <laughs>
เด็กงัวพี่จ้าน่ะเอามาแม่ก็ลูกบานี
โอ้
ลูกตัวแม่ เพิ่นผัดเอายาไทยให้กินมันน่ะนั่นตีบานีตายลูกสาวมันน่ะ
โอ้ โอ้
จอยจอยเอามาหัน
อันนี้งัวพี่จ้าปทุมราช ซื้อมาเป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกลูกก็ตาย
ลูก ลูกเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
ลูกตายลูก
โอ้
สองสามอาทิตย์เพิ่นพอบ่จัก
โอ้
มีแต่โค้งเพิ่นอ้วนขึ้นมาแล้วหัน
ก็เลย
มือก้อนน่ะก็เห็นยางเมือกออกหักยังบ่คักปานใดว่าสิเอาไว้รอบขึ้นรอบหน้าก็จะสิ
บ่ ก็เลยปัวเอา ควายนี่ก็บ่เปิดราคาเด้อพี่น้อง เพราะว่า
อยู่นี่แม่นางนี่คันเสียนั่น
ใส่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 
นี่ละแม่นางนี่แหละ
นี่บ่แม่
จ้า
ตัวนี้เปิดราคาอยู่เด้อพี่น้อง ราคาได้ละแม่
จักสิว่าจังได
มันคือเนี่ยมจ้องหน้าเบาตึง
มันบ่ลึงนะ
บ่ บ่เคยเห็นกันมาก่อน
บ่เคยเห็น
โอ้
จักสิว่าจักบาทสิบแปดได้บ่
หมื่นแปดได้พี่น้องเด้อ โอ้ยโหแห้งตัวนี้ เกาได้น้าปืดเลย เกาได้รูปได้ นี่แต่น้อยเกือบบ่รอดได้นี่ผ่านน้ำปีเรียบร้อย
เออ
อันนี้มันหุ่มแล้วขั้นขั้นเป็นแต่น้อยมันสิหุ่มไว้ครับ ถ้าเป็นช่วงใหญ่นี่บ่หุ่มเลยห้อยบ่เลือบเด้
โอ
โอ้ยหนาคักตัวนี้
้ มาคำมาคูดนี่แหละ
คำพูดกับคุณแม่ครับ
จังว่าเอามาเบิ่งน่ะสิเปลี่ยนควายออก
อืม ตัวนี้ก็งามอยู่เด้อตัวนี้พุ่นน่ะเนื้อหนัง
เลยเป็นในคลิปอ่ะ
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮึบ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 
กินหัวอาหารบ่นี่
ผมเลี้ยงธรรมชาติได้แม่ขั้นขั้นเอามาลองเบิ่งกะหัดให้มันเอาก็ได้
กินแฮม
บ่เปลืองเงิน
บ่ถามไว้บ่อยากให้บ่อยากให้กินดอก
เพราะเพราะว่ามันบ่เคยกินต้องเอามาหัดซะก่อนขั้นอยากให้มันกิน
แต่ละห้ามยังไม่ได้กิน เปลืองเงินนี่ร้าน
บ่อยากให้กินดอกก็ว่าสิถามนี่ย่านเห็นขนมันคือเรียบเรียบบ่แม่นเพิ่นให้หัวอาหาร
เออ บอมันมันเป็นงัว ขนเรียบ
อ๋อ
ขนเรียบบางตัวก็ขนหยึงๆมันสิมีพยาธิอีหยังเราต้องฉีดซุ่มขนหยึงๆน่ะ
แม่นๆ
นี่นี่มันขนเรียบนี่ขนโลนทายแล้วแบบงามนี่ ถ้ากินหัวอาหารมันสิอ้วนกว่านี้ อ้วนตุตะสมยาก
เพราะว่าเอามาแล้วเฮาเลี้ยงธรรมชาตินะ
เออเฮาเลี้ยงธรรมชาติ มีแต่
เดี๋ยวมัน
มีแต่งัวธรรมชาติมันบ่มีงัวฟาร์มออกมา ถ้างัวฟาร์มเนี่ยมันสมยากอยู่เด้
เปิดเบิ่งคู่มือคลิปเจ้านั่น
<laughs> เบิ่งแล้วก็มักมักแล้วก็สั่งนะคุณแม่เนาะ บ้านอาจสามารถครับ อำเภออาจสามารถ บ่แม่นอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับ
ตำบลอาสนะ
ตำบลอาจสามารถ นี่หูดีนะดีขนาด
ผู้นี้ใครระบุ
พุ่นนะมันสิขี่ก็ได้พุ่นนี่นี่ <laughs> มักอยู่เนาะพ่อเนาะ ถือใจอยู่ดอก นี่ ปีหน้านี่ก็สิใหญ่เจินเทินแล้วหน้าแล้ง มาก็ลงพุ่นแล้ว นี่ก็สิปีปีต้นๆแล้วนี่ตัวนี้ เออ
เกี่ยวเขาปีนากับซึ่ง
บ่แน่ก็อาจใกล้สิลงหน้าเนาะปีหน้าอาจสิอาจสิได้ผสม มาหอดแต่เช้าครับมื้อนี้ครับ ขาเมื่อก็สิหาแวะถ่ายน้ำโขงให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน